สวัสดีครับผมทำจากเพจ Expert Online นะครับผมวันนี้ครับผมจะมาสอนวิธีนะครับ การแปลภาษาหน้าเว็บนะครับผม คุณเคยไหมครับผมเวลาเข้าเว็บจีนอย่างอย่างนี้อย่างในตัวอย่างเนี้ยผมยกตัวอย่างก็คือเว็บเทาเป่านะครับเป็นเว็บที่ ของเมืองจีนนะครับเว็บสั่งของนะครับซื้อของมาขายในออนไลน์นะครับผมมันก็จะมี สากกะเบือยันเรือรบเลยนะครับผมถ้าเปิดซื้อในราคาที่ปริมาณเยอะๆนะครับก็จะได้ราคาถูกลงนะครับผมแล้วแต่ร้านก็ต้องเลือกร้านให้ดีๆนิดนึงนะครับผม โอเค นอกเรื่องละนี่เราจะมาสอนนะครับอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้ว่าผมจะไปไหนต่อนะครับผมเพราะมันเป็นภาษาจีนหมดเลยนะครับ วิธีง่ายๆนะครับผมที่จะทำให้คุณไปต่อได้นะครับจากการเข้าเว็บต่างชาตินะครับ เริ่มแรกเลยนะครับให้เรามาที่นี่นะครับ ให้เรามาที่ ขีดสามขีดนะครับผมแล้วก็มาที่การตั้งค่านะครับ และให้เรามาเพิ่มภาษาก่อนนะครับ โดยที่ คลิกคำว่าซ่อนเบื้องสูงแล้วก็มันก็จะขึ้นมานะครับเนี่ยครับซ่อนการขั้นตาขั้นสูงนะครับการตั้งค่าขั้นสูงนะครับ และ เราก็เออแป๊บนึงนะโอเคและเราก็มาที่ภาษานะครับ คลิกคำว่าการตั้งค่าภาษาและการป้อนข้อมูลนะครับ จากนั้นนะครับให้เราเพิ่ม ภาษาที่เราต้องการที่จะแปลนะครับ ในที่นี้ผมก็เพิ่มไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมเอาเพิ่มกี่มาทางนั้นถ้าเราไม่ถ้าเราไม่ต้องการเราก็ลบนะครับโอเค โอเคจากนั้นนะครับเราก็ได้ภาษาที่เราต้องการที่จะแปลแล้วนะครับผมจากนั้นกดเสร็จสิ้นนะครับ และเราก็ มาที่ ขีดสามขีดนะครับมาที่ ส่วนขยายนะครับเพิ่มเติมนะครับ มาที่เครื่องมือเพิ่มเติมแล้วก็มาที่ส่วนขยายนะครับ จากนั้นนะครับให้เราเลื่อนมาล่างสุดแล้วก็รับส่วนขยายเพิ่มเติมนะครับลืมบอกไปครับว่าเราจะต้องใช้เป็นเบราว์เซอร์ Google Chrome เท่านั้นนะครับผมจากนั้นครับให้เราติดตั้งแอปคำว่าแปลภาษานะครับ โอเค คลิกคำว่าเพิ่มใน Chrome นะครับ แอปตัวนี้นะครับผมที่เราต้องการนะครับ เรียบร้อยนะครับผมรอมันติดตั้งนะครับ ถ้ามันขึ้นคำว่าตรงนี้แล้วก็มีตรงนี้ขึ้นมานะครับ แสดงว่าคุณมาถูกทางแล้วนะครับผม จากนั้นครับ ให้คุณมาที่เว็บ ที่คุณจะต้องการนะครับผมแล้วคุณแค่คลิกขวา แล้วก็แปลเป็นไทยครับ เรียบร้อยครับ คุณก็จะ มี ภาษาไทยให้คุณได้ไปต่อนะครับผม ถ้าคุณนะครับ ต้องการเว็บเหมือนเดิมก็มาคลิกตรงนี้ครับ แสดงหน้าเว็บเดิมนะครับ หรือมาคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับ แปลภาษานะครับ เรียบร้อยนะครับ คุณก็จะไปต่อได้แล้วนะครับเอ่อเขาเรียกว่าอะไร สามารถที่จะซื้อของได้นะครับอพอจะคำทางได้ละว่าง่ายๆนะครับ ว่าคุณจะซื้ออะไรบ้างนะครับผม ก็ลองไปใช้ดูนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ฝากติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็กดไลค์กดแชร์กับเพจ Tham ExpertOnline ด้วยนะครับผมจะมีอะไรดีๆมาแนะนำให้เสมอนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ